ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการทำ Channel YouTube ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องล็อกอิน Gmail เข้ามาก่อนนะครับ สมัคร Gmail ถ้าใครยังไม่มี เสร็จแล้วก็มาที่ตรงแอปนะครับ หรือว่า Dashboard ตรงนี้ครับ ที่เป็น เก้า จุด ก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับ ของ Google ต่างๆ เราก็ใช้ YouTube นะครับ ก็เลือกที่ YouTube เลย พอเปิด YouTube ก็เป็น YouTube ทั่วไปถูกไหมครับ แต่ก็จะมี Account ของเราขึ้นมาตรงนี้ ให้เรากดคำว่าสร้างช่องครับ ให้เรากดโลโก้ของเรานะครับ ที่เป็นโปรไฟล์ตรงนี้ครับ แล้วกดคำว่าสร้างช่อง เสร็จแล้วก็ถามว่าคุณจะเริ่มต้น Creator เนี่ยเป็น ยูทูบเบอร์ เนี่ย ควรจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมไหม ถ้าอ่านก็กดข้อมูลเพิ่มเติม แต่ถ้าไม่อ่านอยากจะทำเลยก็กดเริ่มต้นการใช้งานเลย คราวนี้เราจะตั้งชื่อเนี่ยเป็นชื่ออะไร อันนี้จะเป็นชื่อที่เราสมัครเข้ามานะครับ สมัคร Gmail เข้ามา แต่ถ้าเราอยากกำหนดชื่อเองให้เรากดตรงนี้นะครับ เลือกอันนี้ จะเลือกอันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เราอาจจะให้เลือกเป็นอันนี้นะครับกำหนดเองขึ้นมาครับ แล้วก็สร้างช่องนะครับ เป็นชื่อเราเป็นอะไรเกี่ยวกับเราหรือว่าอะไรก็ได้ครับ เป็นชื่อที่แบบเก๋ๆหรือว่าให้มันจดจำง่ายนะครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็กดยอมรับข้อตกลงนะครับ แล้วกดสร้าง ตอนนี้เราก็ได้ช่องมาช่องหนึ่งแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เขาจะให้เราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ รูปช่องของเรานะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน ก็กดที่รูปตรงนี้ครับ ตรงกลาง แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ อ่า เลือกที่ต้องการแล้วนะครับ เข้ามาแบบนี้ เสร็จแล้วก็อธิบายช่องนะครับ ว่าช่องเราเกี่ยวกับอะไรนะครับ จะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้พิมพ์นะครับ ลงไปนะครับ เสร็จนี้เราก็เพิ่มว่าเรามีเว็บไซต์ไหมครับ เราถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ มี Facebook ไหม มี Twitter แล้วก็ ไอ จี ของเราไหม เราก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็กดบันทึกนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้ช่องของตัวเองขึ้นมานะครับหนึ่งช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดวิดีโอนะครับ คราวนี้ในช่องเราก็ดูได้ครับว่าเรามีวิดีโออะไรบ้างนะครับ ก็กดไปที่วิดีโอตรงนี้นะครับ มีใครสนทนากับเราในคลิปไหนบ้างนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้ อัปโหลดวิดีโอก็มีทางนี้ครับ อัปโหลดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าอัปโหลดผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้ YouTube เรามีรายได้เนี่ย เราต้องผ่านเกณฑ์โดยการที่มีผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็มีคนดูทั้งหมด สี่พัน นาทีนะครับ เราก็สามารถเปิดรายได้กับ YouTube ได้แล้ว ก็ขอจบในการสร้าง Channel YouTube เพียงเท่านี้นะครับ